ทดสอบนะครับ อ่านบาร์โค้ดสีสีด้วยเครื่องอ่านบาร์โค้ด NITA สามสองศูนย์แปด อาร์ นะครับตัวนี้ บาร์โค้ดสีสีอ่านี่ผมปริ้นมาให้แล้วมีหลายแบบมีหลายสีเลยเอาง่ายๆเลยนะครับ ม่วงครามน้ำเงินน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะครับ
ลองดูที่หนึ่งไว้ลง
ผมยิงเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ เข้าโปรแกรม Notepad บนคอม
แล้วเดี๋ยวก็คือ
โอเค เริ่มเลยนะครับ ม่วงก่อน
โรงแรมที่
ม่วงนะครับ ยิงได้นะ
ก็โรงแรมที่นะ
นู่นนะ ม่วง คราม น้ำเงิน
ของ
เขียว เหลือง เหลือง เหลืองยิงไม่ได้นะครับ ยังไงก็ไม่ได้
ของ
แสด แดง ชมพู ได้หมด ยกเว้นเหลืองนะครับ ใครเอาไปยิงบาร์โค้ดสีเหลืองไม่ได้นะครับ
แล้ว
อ่า ลองดูเป็นโทนๆบ้าง อันนี้โทนแดงๆนะครับ
ว่าจะเอาฟรีหนึ่งหรือว่าฟรีห้าร้อย
แดงๆก็ยิงได้นะครับ
น่าจะเป็นฟรีหนึ่ง
เขียวก็ได้ แต่เหลืองเนี่ยไม่ได้ เหลืองยังไงก็ยิงไม่ได้นะครับ
ก็
โทนสีฟ้ายิงได้ครับ ไม่มีปัญหา
ทำเอาเป็นเป็นเพิ่ม
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สามสองศูนย์แปด อาร์ ยิงบาร์โค้ดสีเหลืองไม่ได้ครับ นอกนั้นยิงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ